สวัสดีนะครับ มาพบกับคุณครูกิซซี่กันอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับคุณครูกิซซี่จะมาพูดกันในเรื่องของการสร้างบัญชี gmail การสร้างบัญชี gmail มีข้อดีอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ข้อดีคือมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูล โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพกพาอุปกรณ์บันทึกข้อมูลติดตัวไปด้วยตลอดเวลา และยังมีระบบการจัดทำเอกสาร ในบัญชี Google และยังสามารถใช้เปิดช่อง YouTube ของคุณได้อีกด้วย หลายๆคนอาจบอกว่าบัญชี gmail นั้นมีอยู่แล้ว ใช่ครับ หลายๆคนมีอยู่แล้ว เพราะว่าใช้โทรศัพท์ประเภทระบบ Android แต่หลายๆคนก็ลืมรหัสผ่านไปแล้วเช่นกัน บางคนใช้ระบบ iOS ซึ่งระบบ iOS นั้นผูกบัญชีไว้กับ Cloud Hotmail แล้วก็ Microsoft เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการสร้างบัญชี gmail ที่เป็นของตัวเองสำหรับคนที่ยังไม่มีหรือลืมรหัสผ่านไปแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆกด Google Chrome ขึ้นมา พิมพ์คำว่า gmail ลงไป เลื่อนลงมาทางด้านล่างสักนิด เราจะเจอคำว่าสร้างบัญชี Google ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปในบัญชี Google จะเจอคำว่าสร้างบัญชี เมื่อเข้ามาในหน้าสร้างบัญชีแล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนกดที่คำว่าสร้างบัญชี เมื่อเข้ามาในหน้าสร้างบัญชีแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่ามีที่สำหรับกรอกข้อมูล อันประกอบไปด้วยชื่อ นามสกุล และชื่อของอีเมล ให้เพื่อนๆนะครับ กรอกชื่อนามสกุลลงไป ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง ส่วนชื่ออีเมลนั้นขอให้เพื่อนๆกรอกในสิ่งที่เพื่อนๆจำได้ ส่วนรหัสผ่านนั้น ขอให้เพื่อนๆกรอกเป็นตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษ ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ จากนั้นให้เพื่อนๆกดถัดไปครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว จะให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไป เพื่อทำการยืนยันตัวตนของเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไป จากนั้นให้เพื่อนๆกดถัดไปครับ จะเข้ามาในหน้ายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน ระบบจะส่งหมายเลขยืนยันมาในโทรศัพท์ของท่าน ให้ท่านนำหมายเลขในโทรศัพท์นั้นมากรอก เพื่อที่จะยืนยันตัวตนของท่าน จากนั้นให้กดถัดไปครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้ให้เพื่อนๆกรอกวันเดือนปีเกิด โดยปีเกิดนั้นให้ระบุเป็นคริสตศักราช และให้เพื่อนๆเลือกเพศตามใจชอบของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อีเมลสำรองไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เพราะว่ามีไว้ใช้กู้คืนรหัสผ่านเท่านั้น จากนั้นให้เพื่อนๆ กดคำว่าถัดไปครับ แล้วจะเข้าสู่หน้าใช้หมายเลขโทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ ในหน้านี้ให้เพื่อนๆ กดคำว่าโอเคได้เลย แล้วจะเข้าสู่ในหน้านโยบาย ให้เพื่อนๆ กดยินยอมได้เลยครับ เท่านี้ทุกคนก็จะได้บัญชี Gmail ที่เป็นของตนเองแล้ว ถ้าเราสังเกตนะครับ ด้านขวาบนนะครับ จะทำการล็อกอินให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราสร้างบัญชีเสร็จ สังเกตดูที่โลโก้จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ของเรานะครับ การมีบัญชี Google นั้น เหมือนกับเรามีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลออนไลน์ตลอดเวลา เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ต เพียงแค่ไปที่ Google Drive จากนั้นก็ทำการอัปโหลดไฟล์ เพื่อที่จะเก็บไว้บน Google Drive สามารถไปดึงลงเครื่องไหนก็ได้ ตามใจเราเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตครับ การมีบัญชี Google อย่างที่บอกไว้ข้างต้น ว่าเราสามารถเปิดช่อง YouTube ได้ด้วย เพียงแค่คลิกเข้าไปที่ช่อง YouTube ในช่อง YouTube จะมีการซิงค์บัญชีกับบัญชีของ Google ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่า เพื่อไปทำการสร้างช่องของตนเองนะครับ จะพบคำว่าช่อง YouTube ของคุณ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่าสร้างช่อง เมื่อกดสร้างช่องแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่าลักษณะที่ปรากฏของช่อง ให้ตกแต่งช่องเอาเองได้เลย สามารถเลือกรูปนะครับ ที่ต้องการมาใส่ในช่องของตนเอง จากนั้นก็ให้เปลี่ยนชื่อช่อง หรือจะใช้ชื่อช่องตามอีเมลที่เรากำหนดไว้ก็ได้ จากนั้นให้กดคำว่าสร้างช่อง เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ช่องที่เป็นของตนเอง สังเกตด้านขวาบนก็คือรูปที่เราอัพขึ้นเมื่อสักครู่ เพื่อที่จะใช้เป็นโลโก้ของช่องของเรานั่นเอง หากเราต้องการที่จะอัพวิดีโอขึ้นไปในช่องของเรานะครับ ด้านขวาบนจะมีรูปกล้องเล็กๆอยู่ ให้เลือกที่คำว่าอัปโหลดวิดีโอ จากนั้นจะขึ้นให้เราเลือกไฟล์ที่อัปโหลด เราเลือกเข้าไปแล้วไปหาวิดีโอที่ต้องการที่จะนำเสนอ อัปโหลดขึ้นมา เมื่ออัพแล้ว ในส่วนแรกจะเป็นเรื่องของชื่อของวิดีโอนั้น ก็ให้เราตั้งชื่อตามที่เราต้องการ คำอธิบายก็ใส่เกี่ยวกับเนื้อหาของวิดีโอ อธิบายว่าวิดีโอนั้นเป็นอย่างไร จากนั้นด้านล่างเลื่อนมาด้านล่างจะมีให้เราเลือกว่าเป็นช่องสำหรับเด็ก หรือว่าเป็นช่องที่ไม่ใช่สำหรับเด็ก หากเป็นช่องสำหรับเด็ก จะไม่สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องได้เลย แต่ถ้าเป็นช่องที่ไม่ใช่สำหรับเด็ก ใครที่เข้ามาดูสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ช่องได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้กับสถานการณ์ไหน จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกกดที่คำว่าถัดไป จะเข้ามาที่องค์ประกอบของวิดีโอ สามารถเพิ่มคำบรรยาย และสามารถเพิ่มภาพตัวอย่างไปได้ แต่ในตอนนี้ผมจะขอกดที่คำว่าถัดไปเลยครับ หลังจากนั้นจะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ ให้เรากดคำว่าถัดไปนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ระดับการแชร์ ทีนี้เราจะแชร์แบบไหนเราก็เลือกนะครับ แชร์เป็นส่วนตัวก็คือมีเพียงแค่คุณและผู้ที่เลือกเท่านั้นนะครับ ไม่เป็นสาธารณะก็คือคนที่มีลิงก์นี้เท่านั้นถึงจะดูได้นะครับ เช่น เราต้องการที่จะให้ดูเฉพาะกลุ่มที่มีลิงก์ของเรา เราก็แค่ copy ลิงก์ส่วนนี้นะครับ ไปให้เขา เขาก็จะสามารถดูได้ก็คือคนอื่นก็จะไม่สามารถมาดูของเราได้ถ้าไม่มีลิงก์นี้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือกเป็นไม่เป็นสาธารณะนะครับ แล้วเราก็จะใช้ลิงก์นี้ส่งไปให้คนอื่นดู จากนั้นครับกดทำการบันทึก เมื่อบันทึกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการแชร์ว่าจะแชร์ที่ไหนนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมไม่ได้แชร์ที่ไหนนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้อย่างเดียวก็คือกดคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นก็ปิดครับ เมื่อปิดแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนื้อหาส่วนนี้ จะขึ้นมาแล้วนะครับในช่องของเรา เท่านี้นะครับเราก็จะมีช่องสำหรับการเผยแพร่ในวันนี้นะครับในเรื่องของการทำบัญชี Google และการทำช่อง YouTube ของตนเองนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ